เขามาล้อมผมแล้วตอนนี้ โอเคตัวหนึ่งโอ้โหมาสามตัวเลยวะคราวนี้ยิงยังไงทันวะเนี่ยสี่ตัวโอ้โห จะยิงยังไงทันวะเนี่ย โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ test ในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการใส่ชุดบาร์บีคอนหรือว่าชุดไดโนเสาร์เขียวเนี่ยไปทำการแอบแล้วก็ดักฆ่าคนในแผนที่ใหม่ แล้วผมจะไปแอบตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ล่มลอยอีก มีสองตัวโอเค ไปแล้วครับ เฮ้ยติด เร็ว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 ฮึบนอนดิ เออ คือผมมี ปืนเดียวยิงได้แค่นัดเดียว ผมจะซ้ำผมต้องเก็บปืนแบบเหมือนเหมือนเขามาละเหมือนเขามาละ เขายังหาอยู่ สองตัวตัวนั้น โอเคโอเค สามตัวตี้นี้มีสามตัวผมต้องหาปืนซ้ำด้วย เหมือนเขาไปหมดละเดี๋ยวผมจะไปเก็บ ไปเก็บปืนก่อน เฮ้ยยังมีตัวนี้นี่ นี่ไงล่ะ ซ้ำก่อน นี่ไง เดี๋ยวเขาเก็บยานี้ผมจะยิง เฮ้ยเขาไม่เก็บ ชิบหายแล้ว <laughs> ยิงไม่ตาย มีอีกคนหนึ่งอยู่ขวา เข้ามาปะ เฮ้ยเข้ามาเข้ามา เข้ามาตัวเดียวผมจะเชือด ผมจะเข้าไปใกล้ๆ โอเคได้สองตัว คนใหม่คนเฮ้ยเขาใส่ชุดเหมือนผมเลย ชุดเหมือนกันเพื่อน นี่ไง <laughs> <laughs> ใส่ชุดบาร์บีคอนด้วย ตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย มีไหนละ เขาอยู่บนหัวว่ะ ตัวเมื่อกี้ปะ เฮ้ย ตรงนี้เข้าไม่ขึ้นไม่ได้ โอเค ตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย เฮ้ย เขา อาร์ บี จี มาเลยละ ตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย เขาอ้อมมาฝั่งนี้ อุ๊ย เขาอัดผมเลยว่ะ ยิงอัดว่ะ ตกใจหมด โอ้ย โอเค ตอนนี้ฝนมันตกนะครับ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงฝนเนี่ย ก็ขออภัยด้วย เพราะว่ามันตกหนักจริงๆ ตอนนี้ แต่ตัวนี้เขาหายไปแล้วว่ะ เหมือนเขาจะไม่มานะเนี่ย โอเค ตอนนี้เสียงฝนเบาลงละ เดี๋ยวผมขอไปดูไอ้ตัวเมื่อกี้ก่อน ผมคาใจมากว่าทำไมเขาเนี่ยไม่เข้ามา คือเขาเนี่ยโดดลงข้างบน ใช่ อ๋อ แต่ข้างบนไม่เห็นมีปืนเลย นี่ไง เขาเจออันเนี้ยตรงนี้ แล้วก็ เฮ้ย ตอนนี้ โอ้โห เขาเกือบเห็นผมนะ เขาเกือบเห็นผมนะเนี่ย คือเขาจอด เขาเบรกรอ เฮ้ย แต่ตรงนี้เหมือนเขาจะเห็นผม แต่เขาไม่น่าสังเกต คือเมื่อกี้ถ้าเขาไม่ ไม่แบบดักรอเนี่ย อาจจะพอดีเป๊ะเลยนะ แล้วตอนที่เขาเนี่ยยิงอันนั้นตรงไหนวะนะ ฝนมาอีกแล้ว นี่ไง อ้าว อ้าว <laughs> อ้าว ผมก็ว่าแล้วเขาหายไปไหน อ๋อ เขายิงอัด แต่คือเขาตายไปด้วย โอ้โห อะไรวะนี่ เฮ้ย เขามาตัวเดียว นี่ไงล่ะ โอเค อีกคนเข้ามาละ ตายสอง ชิบหายแล้ว ล่มลอย มีทั้งหมดเยอะเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้ทัน ตรงนี้ทัน เออ ต่อยกูไปเถอะ ต่อยกู นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ตีเขาน่าจะข้างนอกแน่เลย โอเคมีคนอีกคนมาถ้าเขาสุ่มมาเนี่ยคนนี้จะไม่รู้ มาเยอะซะด้วย อุ้ยอะไรขนาดนั้นวะน่ะ อ้าวคุณตี้อีกอะ เออไอตัวนั้นต้องยิงน็อกให้ผมตัวหนึ่ง ยิงกันสักทีเถอะ โอ้โห ผมอยากให้ตัวนั้นมาอยู่เป้าเดียวกัน นี่แล้วผมก็จะยิงได้แบบนี้ นี่ไงมาละมาละ คนนี้น่าจะตัวเดียวตรงนี้ อ้าว <laughs> What the fuck ถ้าตัวนั้นนิ่งๆเนี่ยผมน่าจะยิงได้ อ้าวตายเลยโดนขาด้วย